ครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูนะครับการขูดปะเก็นนะครับบนเครื่องกลึงกันนะครับ ตัวนี้ผมจะ กลึงปะเก็นออกนะครับเพราะว่าบางทีงานคว้านมันเยอะนะครับผมใช้เวลาขูด ถ้าขูดมือมันอาจจะ ช้านะครับอันนี้ก็ ใช้วิธีการกลึงนะครับปะเก็นออกแต่ผมไม่ได้กลึงจนถึงเนื้อของเสื้อสูบนะครับก็จะใกล้ๆก็จะ พอแล้วครับ แต่นะครับตัวนี้ถ้าจะกลึงนะครับก็ตั้งเสื้อสูบให้ตรงหน่อยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปกินเสื้อสูบข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ อันนี้ครับ ก็จะกลึงให้เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ครับผม